โอเคนะครับ ก็ไม่ได้ deadlift นานเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะไป deadlift กันนะครับ คิดถึงมาก คิดถึง deadlift มากๆ ก็เลยเดี๋ยววันนี้ไป deadlift กันนะครับ ก็จะ deadlift volume อะไรยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผม ไปยิมลืมไปตัดผมก่อนนะครับ โอเค นี่นะครับไหนๆก็เป็น deadlift training รอบสุดท้ายของ 2020 แล้วนะครับ ก็เลยมา PR deadlift สักหน่อยนะครับ นี่ ก็ผมได้เปลี่ยนฟอร์มเป็น no belt นะครับ แล้วก็ใช้แค่ half breath นะครับ ก็คือ ยังไง ใช้ว่าซาว่าแหละ แต่ว่าหายใจเข้าไปแค่ครึ่งหนึ่งนะครับผม อันนี้ 190 กิโลนะครับ stay chill นะครับผม ยังง่ายอยู่นะฮะ แล้วผมก็ได้ลองไปที่ 200 กิโล deadlift นะครับ ก็สรุปว่าได้นะครับ ได้ ก็ดีใจมากๆนะครับ ก็เป็น PR vlog รอบสุดท้ายของ 2020 นะครับผม ช่วงดีใจสัสนี่ผมก็ได้ลอง 205 นะครับ คือไม่สามารถนะครับ โอเค อันนี้ก็มา deadlift 170 กิโล max rep นะครับ ก็ได้ 4 rep นะครับ หลังจาก PR ไปนะครับ ก็แรงค่อนข้างหมดแล้วนะฮะ ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับ PR vlog วันนี้นะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ แค่มาดีใจว่ากู 200 กิโล deadlift กู deadlift ขึ้นแล้วนะ มาป่าวประกาศนะครับ วันที่ยกก็น้ำหนัก 7 นะครับ เป็น 3 เท่าต่อน้ำหนักตัวเลยทีเดียว ก็ขอบคุณนะครับที่ดูคลิปจบนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ 2021 แล้วนะฮะ ตอนที่ผมอัดเสียงอยู่อะไรอยู่นี่คือ 2021 แล้วนะครับ ก็ Happy New Year ครับทุกคน ก็ไว้ปีนี้จะลงคลิป Deadlift ให้พุ่งดูอีกแล้วกันนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวปีนี้จะมีคอนเทนต์อะไร ก็รอติดตามรอดูแล้วกันนะครับผมสำหรับ PR Vlog ในคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ 200 กิโล Deadlift ขึ้นแล้วนะครับ ปีนี้นะครับ 2021 นะครับ เป้าหมายของผมนะครับ มาบอกเป้าหมายสักหน่อย ก็เป้าหมายคือ แน่นอนครับ build mass แล้วก็ยกให้หนักขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าอื่นก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาตินะครับ แต่ว่า deadlift นี่อยากให้มันถึง 240 หรือไม่ก็ 250 กิโลนะครับ ก็จะไม่ได้นะครับ กูทำพุ่งดู มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็ฝากไปติดตาม IG ผมนะครับ เพราะว่าผมจะลงหลายๆอย่างนะครับ การใช้ชีวิตประจำวันนู่นนี่นั่นนะครับ การเทรนนิ่ง การซ้อมนะครับ จะลงค่อนข้างบ่อยนะครับ ใน Instagram นะครับ ก็ฝากติดตามหน่อยครับ นี่ ครับ ขอบคุณครับ บาย